สวัสดีครับเข้าสู่ช่วงเวลาของเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อครับรวมไปถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และคดีความที่เกิดขึ้นในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับซึ่งแน่นอนคุณเจอกับผมครับฟาลุกพลวันนะฮะกับไขปมผ่านเลนนั่นเองครับเจอกันครับทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติในช่วงวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับเป็นประจำทุกวันนะฮะของช่วงวันหยุดด้วยนั่นเองมาเจอกันครับคุยกันในเรื่องราวของการไขปมต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วซึ่งแน่นอนนะถ้าเกิดใครที่ติดตามไม่ทันนะครับคุณสามารถเข้าไปติดตามย้อนหลังได้เลยผ่านทาง YouTube Channel โดยค้นหาคำว่าไขปมผ่านเลนนะครับมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่าเป็นคดีความนะฮะแล้วก็รวมไปถึงประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเยอะมากเลยเราย้อนกลับไปครับจากเมื่อปี 2480 กว่าๆนะครับเรื่องราวของการทำสงครามโลกครั้งที่ 2 ในประเทศไทยไปจนถึงเรื่องของการก่อนเกิดสงครามระหว่างการทำสงครามกันแล้วนะครับแต่ในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปติดตามเรื่องราวของการทำสงครามหลังทำสงครามจะเป็นอย่างไรความสูญเสียจะเป็นอย่างไรนะฮะติดตามจากตัวอย่างรายการกันเลยครับ คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะแน่นอนว่าหลังจากที่ญี่ปุ่นนั้นต้องการให้ไทยเนี่ยเข้าร่วมเสรีบูรพานะครับเอเชียบูรพาก็ทำให้ทางด้านของประเทศไทยนั้นอ่านข้อตกลงครับ ที่จะต้องมีการส่งข้าวส่งน้ำและเรียกได้ว่าเป็นยุ้งข้าวนะฮะส่งให้ทางด้านของรัฐบาลญี่ปุ่นส่งกลับไปประเทศญี่ปุ่นไทยก็โดยการนำของจอมพล ป. พิบูลสงครามครับไม่เห็นด้วย ซึ่งแน่นอนนะฮะก็ไม่เข้าร่วมเอเชียบูรพาแล้วหลังจากนั้นจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างซึ่งแน่นอนนะว่าตอนนี้เนี่ยการทำสงครามคุณผู้ชมนึกภาพตามผมนะฮะก็จะมี2ฝ่ายเนี่ยที่แบ่งแยกกันออกชัดเจนนะครับคืออังกฤษกับอเมริกาอยู่ด้วยกัน ญี่ปุ่นกับเยอรมนีอยู่ด้วยกันโจมตีกันนะฮะโดยที่ไทยเป็นตัวกลางตอนแรกไทยจะวางตัวเป็นตัวกลางนะครับ แต่ก็เลือกไม่ได้นะฮะเพราะญี่ปุ่นก็ยกพลขึ้นบกมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ 2484 นั่นเองจนในตอนนี้เนี่ย การทำสงครามก็ยังไม่จบนะฮะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในประเทศไทย เราต้องมีการสูญเสียไปถึงเท่าไหร่นะฮะในช่วงเบรกนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นย้อนกลับไปในปี 2487 ครับ การที่ไทยประกาศสงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตรทางสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ ได้ส่งเครื่องบิน บี 24 บี 29 และ บริสตอล เบรนแฮม ทิ้งระเบิดทำลายสนามบินชุมทางรถไฟ ท่าเรือ สะพาน อันเป็นคมนาคมสำคัญของประเทศไทย เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของญี่ปุ่น พระนครและธนบุรีถูกเครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรโจมตีทิ้งระเบิดระหว่างปี พ.ศ. 2485 ถึงปี 2488 รวม 34 ครั้ง สถานที่ถูกโจมตีได้แก่ สถานีรถไฟหัวลำโพง สถานีรถไฟบางกอกน้อย สถานีรถไฟช่องนนทรีย์ สถานีรถไฟบางซื่อ โรงงานซ่อมสร้างหัวรถจักรมักกะสัน โรงไฟฟ้าวัดเลียบโรงงานปูนซีเมนต์บางซื่อ สะพานพระพุทธยอดฟ้า สะพานพระราม 6 ท่าเรือคลองเตย สนามบินดอนเมือง สถานทูตญี่ปุ่น ที่พักและคลังอาวุธของทหารญี่ปุ่น ที่ตั้งปืนต่อสู้อากาศยานบริเวณถนนกระติบ สนามเป้า กองสัญญาณทหารเรือ ข้างสวนลุมพินี ประตูทดน้ำบางซื่อ โรงเก็บสินค้าและโรงงาน การทิ้งระเบิดในระยะแรกระหว่างปี 2486 ถึงกลางปี 2487 เป็นการโจมตีทิ้งระเบิดในเวลากลางคืน ต่อมาในเดือนมิถุนายน 2487 จึงได้เริ่มโจมตีทิ้งระเบิดในเวลากลางวัน การทิ้งระเบิดมีการทิ้งผิดเป้าหมายที่ต้องการเป็นจำนวนไม่น้อย เช่นวัดราชบูรณะราชวรวิหาร ทำให้ภาพวาดของขรัวอินโคงถูกทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดที่ใช้มีแบบ B-24 ซึ่งส่วนใหญ่จะมาทิ้งระเบิดกลางคืน ปืนต่อสู้อากาศยานได้ยิงต่อสู้โดยใช้ไฟฉายส่อง ค้นหาเป้าหมายแบบประสานกันจากจุดต่างๆบนพื้นดิน และเมื่อเกาะเป้าไว้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ปืนต่อสู้อากาศยานยิงทางเครื่องบินทิ้งระเบิด จะต่อสู้โดยยิงปืนกลอากาศสวนมาตามลำแสงของไฟฉายซึ่งจะเห็นได้จากกระสุนส่องวิถีจากปืนกลอากาศที่ยิงมาเป็นชุดยาว ทางกองทัพอากาศไทย ได้มีการส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นต่อสู้สกัดกั้นแต่ไม่ได้ผลเพราะว่าเครื่องบินที่มีสมรรถนะนั้นต่ำกว่าและต่อมาในระยะหลังที่ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ B-29 หรือ 29 ซึ่งจะบินมาเป็นหมู่ในระยะสูงปืนต่อสู้อากาศยานก็ยิงไม่ถึงจึงได้มีการทิ้งระเบิดเวลากลางวันอย่างเสรีอีกทั้งรัฐบาลต้องการประกาศให้ประชาชนนั้นเตรียมความพร้อมสำหรับการทิ้งระเบิดเมื่อมาถึงทางการจะเปิดเสียงสัญญาณหว่อเสียงดังเพื่อเตือนให้ประชาชนได้ระวังตัว เช่นหลบหลุยในหลุมพรางที่มีการขุดขึ้นเองหรือพรางไฟ แต่ประชาชนบางส่วนก็ได้อพยพย้ายไปอยู่ตามชานเมืองหรือต่างจังหวัดตลอดจนลงไปอยู่ในหลุมที่ทางการจัดสร้างเอาไว้ ซึ่งการอพยพนั้นมักจะเดินกันเป็นขบวนกลุ่มใหญ่เหมือนขบวนคาราวานและเมื่อชานเมืองที่มีผู้คนนิยมไปกันเป็นจำนวนมากก็จะคือบริเวณถนนสุขุมวิทซึ่งในเวลานั้นเรียกว่าบางกะปิ ตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2487 ถึงเดือนมกราคม 2488 ประเทศไทยนั้นถูกโจมตีทางอากาศยานจากฝ่ายสัมพันธมิตร ประมาณ 250 ครั้ง มีเครื่องบินเข้าปฏิบัติการประมาณ 2,490 เที่ยวบิน ทิ้งลูกระเบิดทำลายประมาณ 18,600 ลูกระเบิดเพลิงประมาณ 6,100 ลูกทุ่นระเบิดประมาณ 250 ลูก พลุส่องแสงประมาณ 150 ลูกมีผู้เสียชีวิตประมาณ 1,900 คน บาดเจ็บประมาณ 3,000 คน และอาคารทำลายนั้นถูกทำลายประมาณ 9,500 หลังโดยมีความเสียหายประมาณ 1,200 หลังรถจักรเสียหายอีก 73 คันรถพ่วงเสียหาย 617 คันเรือจักรกลเสียหายและเรืออื่นๆประมาณทรัพย์สินถึง 79 ล้านบาท แต่ไม่เพียงเท่านั้น อุทกภัยในปี 2485 ในปลายปีของ 2485 ได้เกิดน้ำท่วมใหญ่ขึ้นที่พระนครและธนบุรีทำให้สภาพความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นเลวร้ายลงไปอีกซ้ำสภาพเศรษฐกิจของการกินของเครื่องใช้ก็ขาดแคลนไปแทบทุกอย่างทั้งข้าวสารยารักษาโรคราคาข้าวสารถังละ6 บาทแม้จะหาซื้อได้ยากอยู่แล้วแต่ก็ยังคงต้องกักตุนเพื่อให้ไว้สำหรับกองทัพญี่ปุ่นอีกด้วย และมีพ่อค้าคนไทยบางส่วนได้มีการกักตุนสินค้าไว้เพื่อโก่งราคาซึ่งเรียกกันว่าตลาดมืดและพ่อค้าที่ได้ผลประโยชน์ในครั้งนี้เรียกตัวเองว่าเศรษฐีสงครามเพราะว่าร่ำรวยกันไปตามๆกัน จากเหตุการณ์นี้เป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าเครื่องบิน B-29 หรือ 29 กลับไม่ได้มาทิ้งระเบิดเหมือนอย่างเคย รัฐบาลไทยโดยจอมพล ป.พิบูลสงครามได้เปิดทำเนียบรัฐบาลซึ่งขณะนั้นตั้งอยู่ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมให้ประชาชนทั่วไปมารับแจกข้าวสารโดยนำหลักฐานคือสำมะโนครัวไปด้วย โดยการแจก1ครั้งต่อ1สัปดาห์คณะผู้แจกโดยมากจะเป็นนักเรียนนายร้อยทหารบกและยุวชนทหาร กองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยโดยกองบังคับบัญชาทางการญี่ปุ่น ทางทหารของญี่ปุ่นในระหว่างของสงครามมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหลายครั้งโดยมีการสั่งการสูงสุดอยู่ที่กองบัญชาการทหารสูงสุดที่กรุงโตเกียวในส่วนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่ญี่ปุ่นจะยกพลขึ้นบกในพื้นที่ต่างๆเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2484 ก็มีเพียงฐานทัพญี่ปุ่นในอินโดจีนฝรั่งเศสเท่านั้น จนกระทั่งภายหลังจากการเข้ายึดดินแดนอาณานิคมตะวันตกได้บางส่วนกองทัพญี่ปุ่นก็ได้ตั้งศูนย์บัญชาการใหญ่ที่เรียกว่ากองทัพใหญ่ภาคพื้นทิศใต้ที่สิงคโปร์ สำหรับทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาเคลื่อนไหวอยู่ในไทยช่วงระยะแรกก่อนจะมีการจัดตั้งกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนั้นอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกองทัพใหญ่ภาคพื้นทิศใต้ของที่สิงคโปร์จนกระทั่งเกิดกรณีบ้านโป่งที่เกิดการปะทะกันระหว่างทหารญี่ปุ่นกับราษฎรและตำรวจไทยที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นสถานีต้นทางของเส้นทางรถไฟสายไทยพม่าเหตุการณ์ดังกล่าวได้บานปลายใหญ่โตและทำให้พันธไมตรีที่เปราะบางระหว่างไทยกับญี่ปุ่นอยู่แล้วเกิดรอยร้าวขึ้นอย่างรวดเร็วหน่วยงานราชการและราษฎรเริ่มไม่ให้ความร่วมมือต่อการปฏิบัติงานของกองทัพญี่ปุ่นมากขึ้น ดังนั้นภายหลังจากรัฐบาลญี่ปุ่นตระหนักถึงสถานการณ์ที่เปราะบางต่อความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศ จนกระทั่งเมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเริ่มได้เปรียบในการรบที่พม่าและได้เริ่มผลักดันให้ญี่ปุ่นนั้นถอยไปฝ่ายญี่ปุ่นเห็นว่าฝ่ายสัมพันธมิตรอาจทำการโจมตีประเทศไทยจากทางฝั่งพม่าดังนั้นญี่ปุ่นจึงได้มีการจัดตั้งกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทย เมื่อ 1 กุมภาพันธ์ 2486 เพื่อให้เป็นกองกำลังสำหรับการสู้รบโดยการป้องกันรักษากรุงเทพและประเทศไทยจากการรุกรานของสัมพันธมิตร กองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนั้นมีกองบัญชาการอยู่ที่หอการค้าจีนที่ถนนสาทรกรุงเทพมหานคร อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของพลโทอาเกโตะนากามูระ โดยมีหน้าที่สำคัญ2ประการก็คือป้องกันไทยซึ่งเป็นที่มั่นแนวหลังให้กับสมรภูมิพม่าและหน้าที่ในการดูแลกองทัพญี่ปุ่นที่เดินทัพผ่านทหารประเทศไทยจะเห็นได้ว่าหน้าที่หลักทั้งสองของกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยมีลักษณะในการดูแลความสงบเรียบร้อยมากกว่าที่จะเป็นกองทัพเพื่อการสู้รบ กล่าวจนถึงที่สุดก็คือการจัดตั้งกองทัพญี่ปุ่นประจำประเทศไทยก็เพื่อรักษาวินัยของทหารญี่ปุ่นเพื่อให้บรรลุเจตนารมณ์ของสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศทั้งสองนั่นเอง การที่ญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานทัพในประเทศไทยเพื่อป้องกันการโจมตีของฝ่ายสัมพันธมิตรทำให้ฝ่ายสัมพันธมิตรมองรัฐบาลไทยของจอมพลป.ในขณะนั้น เป็นขณะเดียวกันสถานะเดียวกันกับราชอาณาจักรอิตาลี ซึ่งเห็นได้จากการที่สัมพันธมิตรยกพลขึ้นบกที่เกาะซิซิลีที่เยอรมนีนั้นส่งกองทัพเข้ามาตั้งฐานทัพในอิตาลี เพื่อป้องกันการคงอยู่ของพันธมิตรมุสโสลินี สงครามยิ่งดำเนินไปฝ่ายญี่ปุ่นก็ยิ่งเพลี่ยงพล้ำมากขึ้น เมื่อข่าวสถานการณ์การรบในพม่าของญี่ปุ่นเลวร้ายลงทุกทีฝ่ายสัมพันธมิตรทำลายแนวป้องกันที่อิรวดีลงอย่างราบคาบ ประกอบกับการรบในทะเลของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นที่ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ อำนาจทางการเมืองของจอมพล ป.พิบูลสงครามค่อยๆลดลงต่อเนื่องจากประเทศที่ต้องตกอยู่ในภาวะเสียเปรียบเหมือนกลุ่มประเทศอักษะ จอมพลป.จึงเห็นว่าควรย้ายเมืองหลวงไปเพชรบูรณ์เพราะมีความเหมาะสมที่จะเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่เพื่อเป็นฐานทัพลับเพื่อซ่องสุมกำลังไว้เพื่อรบขับไล่ญี่ปุ่น โดยวางแผนที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธไมตรี สัมพันธมิตรและหันมาประกาศสงครามกับญี่ปุ่นจนกระทั่ง 20 กรกฎาคม 2487 รัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามได้เสนอพระราชกำหนดระเบียบราชการบริหารนครบาลเพชรบูรณ์ พ.ศ. 2487 ต่อสภาผู้แทนราษฎรเพื่ออนุมัติเป็นพระราชบัญญัติมีผลดำเนินการอย่างถาวรตลอดไป แต่ในที่สุดสภาผู้แทนราษฎรลงมติไม่อนุมัติด้วยคะแนนเสียง 48-36 ด้วยเหตุผลว่าเพชรบูรณ์เป็นดินแดนกันดารภูมิประเทศเป็นเขา และมีไข้ชุกชุม เมื่อเริ่มสร้างเมืองนั้นผู้ที่ถูกเกณฑ์ไปทำงานล้มตายลงนับเป็นพันๆคน จอมพลป.จึงตัดสินใจยื่นใบลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี พันตรีควงอภัยวงศ์หนึ่งในสมาชิกขบวนการเสรีไทยได้รับโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2487 รัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์ได้แถลงนโยบายต่อสภาว่าจะร่วมมือกับฝ่ายญี่ปุ่นโดยใกล้ชิดตามสัญญาพันธกรณีที่ได้มีการต่อกันไว้ด้วยดี และให้ความร่วมมือกับญี่ปุ่นตามข้อเรียกร้องของญี่ปุ่นทุกประการ แต่รัฐบาลชุดนี้ก็ได้แต่งตั้งบุคคลระดับหัวหน้าในองค์กรต่อต้านญี่ปุ่นเป็นรัฐมนตรีด้วยกันหลายคนและได้ช่วยเหลือการดำเนินงานของขบวนการเสรีไทยอย่างลับๆนอกจากนั้นผู้นำทางการเมืองและการปกครองสำคัญสำคัญหลายคนก็ได้เข้าร่วมในองค์การต่อต้านญี่ปุ่น เช่นพลตรีสังวร สุวรรณชีพ และพลตำรวจเอกอดุลเดชจรัสอธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้นซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมตัวเสรีไทยจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษที่เดินทางเข้าประเทศ ในเวลาเดียวกันก็เกิดขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นโดยคนไทยด้วยกันเองเรียกว่าขบวนการไทยถีบขบวนการนี้ทำหน้าที่ดักปล้นของเล็กของน้อย ยุทธปัจจัยต่างๆของกองทัพญี่ปุ่นเอาไปซ่อนไว้ตามป่าเขาโดยเฉพาะการตัดขบวนรถไฟขณะลำเลียงสิ่งของต่างๆให้ขาดจากกัน อีกทั้งบางครั้งยังแอบเข้าไปลักลอบขโมยดาบซามูไรของทหารญี่ปุ่นในเวลาหลับอีกด้วยเรียกว่าไทยลักหลับแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าขบวนการนี้บางครั้งขโมยแม้แต่ทรัพย์สินของรัฐบาลไทยเองเช่นลวดทองแดงสายโทรศัพท์อีกทั้งขบวนการเสรีไทยก็ไม่ได้นับขบวนการไทยทีบ เป็นแนวร่วมแต่อย่างใด คุณผู้ชมครับไม่กี่ปีเท่านั้นนะครับที่ทำให้ประเทศไทยนั้นสูญเสียจากภาวะสงครามโลกครั้งที่2นะฮะที่เริ่มต้นตั้งแต่ 2484 เป็นต้นมาซึ่งต้องบอกว่าในปี 2500 ขออภัยครับ 2487 นั้น ทางด้านของทหารอเมริกาและอังกฤษ ทิ้งระเบิดโจมตีใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็รวมไปถึงชานเมืองกว่าถึง 250 ลูกไม่เพียงเท่านั้นนะฮะทางกองทัพอากาศเนี่ยก็ได้มีการส่งเครื่องบินรบนะครับไปบินสกัดกั้นแล้ว แต่ก็ไม่สามารถสกัดกั้นได้จนหมดนะครับเพราะทำให้มีผู้เสียชีวิตจากความสูญเสียครั้งนี้ถึง 1,900 คน และมีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่าอีก 3,000 คนบ้านเรือนสูญเสียเป็นจำนวนมากนะครับในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างสองฝ่ายด้วยกันนั่นคืออังกฤษและอเมริกาต่อสู้กับญี่ปุ่นเยอรมนีนะครับซึ่งมีการโจมตีโดยที่ไทยเนี่ยตอนแรกระวังตัวเองเป็นตัวกลางนะฮะ แต่ก็ด้วยความที่ในภาวะสงครามเราเองต้องเลือกจริงๆนะครับที่จะต้องขึ้นอยู่กับฝ่ายใดแต่ปรากฏว่าพอเราเลือกขึ้นอยู่กับทางญี่ปุ่นญี่ปุ่นพ่ายแพ้สงครามครับเหตุการณ์นี้มันจึงนำมาในเรื่องของการประกาศ ที่จะต้องกลายเป็นเมืองขึ้นของอเมริกาและอังกฤษซึ่งแน่นอนว่าถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ได้พ่ายแพ้ในสงครามเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมคิดนึกภาพตามคือเรารบในฐานะที่เป็น ญี่ปุ่นเป็นคนรบนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในเรื่องนี้ของการกลายเป็นเมืองขึ้นมันจะเป็นอย่างไรกันต่อเราไปติดตามกันครับ หลังสงครามจนถึงพุทธศักราช 2493 สมเด็จพระจักรพรรดิฮิโรฮิโตะทรงประกาศยอมจำนนและมีพระบรมราชโองการให้ทหารญี่ปุ่นทั่วโลกวางอาวุธ รวมทั้งในประเทศไทยด้วย ทางญี่ปุ่นก็ได้ทำพิธียอมจำนนอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 2 กันยายน 2488 ที่อ่าวโตเกียว พันตรีควงอภัยวงศ์ได้ออกประกาศสันติภาพมีผลให้การประกาศสงครามของไทยต่อสัมพันธมิตรเป็นโมฆะ พันตรีควงอภัยวงศ์ ได้ลาออกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีและร้องขอให้หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีแทน ด้านหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็สามารถเจรจากับอังกฤษและสามารถตกลงกันได้ในที่สุด การยอมจำนนครั้งนี้ส่งผลให้ผู้นำหลายประเทศที่เข้าร่วมกับฝ่ายอักษะตกเป็นอาชญากรสงครามทั้งสิ้น พันตรีควงอภัยวงศ์ได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนที่จอมพล ป.พิบูลสงครามซึ่งจะต้องถูกแขวนคอในข้อหาอาชญากร สงคราม พันตรีควงอภัยวงศ์ได้เร่งรีบออกพระราชบัญญัติ นิรโทษกรรมและออกกฎหมายที่เรียกประกาศสันติภาพมีผลให้การประกาศสงครามของไทยกับฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นโมฆะ โดยอ้างเหตุว่าขณะที่ประกาศสงครามนั้นหนึ่งในผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์คือปรีดีพนมยงค์ไม่ได้ลงนามด้วยสภาพเศรษฐกิจโดยรวมณขณะนั้นค่อนข้างย่ำแย่ประกอบกับประเทศสัมพันธมิตรบางประเทศอย่างอังกฤษก็ยังไม่ยอมรับในสถานภาพนี้ของไทยและเรียกร้องสิทธิบางประการกับไทยเสมือนประเทศที่แพ้สงครามอื่นๆซึ่งต่อมาพันตรีควงอภัยวงศ์จึงได้ลาออกและทวีบุญยเกตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวเพื่อรอการกลับมาของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเอกอัครราชทูตที่สหรัฐอเมริกาและหัวหน้าขบวนการเสรีไทยที่นั่น เพื่อมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามคำร้องขอของนายปรีดีพนมยงค์ซึ่งในขณะนั้นเป็นผู้สำเร็จราชการในรัชกาลที่ 8 หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชออกเดินทางจากสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2488 ถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 กันยายนและได้ดำเนินการเจรจาตกลงข้อสัญญาบางประการกับอังกฤษไทยได้มีการตกลงทำสัญญาที่เรียกว่าสัญญาความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามระหว่างไทยกับสัมพันธมิตรประกอบด้วยสัญญา 24 ข้อจนแล้วเสร็จได้การทำการบันทึกอย่างเป็นทางการ ลงวันที่ 1 มกราคม 2489 เป็นอันเสร็จภารกิจ และหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็ได้ยื่นใบลาออกในวันนั้นทันทีในวันที่ 10 มกราคม 2489 หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการยกเลิกกฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรที่ใช้มา 4 ปี 1 เดือน เป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีต่อระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2489 ถึงวันที่ 31 มกราคม 2489 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ดิ้นจนรอดเป็นผู้แพ้สงครามได้ แต่ก็เกือบไม่รอดเป็นอาณานิคม เมื่อกองทัพญี่ปุ่นเคลื่อนกำลังเข้าประเทศไทย ในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 พร้อมกับฝูงบินเข้าถล่มเพิร์ลฮาร์เบอร์ฐานทัพเรือของสหรัฐที่เกาะฮาวาย ต่อมาไทยก็ได้ประกาศสงครามกับอเมริกาด้วย แต่รัฐบาลอเมริกันถือว่าการประกาศสงครามของรัฐบาลไทยไม่ได้เป็นไปตามเจตจำนงของประชาชนชาวไทย จึงไม่นำพาต่อการประกาศสงครามนี้ คงรับรองสถานะของทูตไทยว่าเป็นทูตของประเทศไทย แต่ไม่ยอมรับรัฐบาลที่กรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของญี่ปุ่น ในทันทีที่ญี่ปุ่นนั้นบุกเข้าประเทศไทย เอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงวอชิงตัน คือหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชก็ได้มีการจัดตั้งขบวนการเสรีไทย จากบรรดาคนไทยที่อยู่นอกประเทศ ซึ่งให้ความร่วมมือกับฝ่ายสัมพันธมิตร พร้อมกับเกิดขบวนการเสรีไทยเกิดขึ้นในประเทศไทยด้วย รัฐบาลอเมริกันรัฐบาลอังกฤษได้ยอมรับและให้ความช่วยเหลือแก่ขบวนการเสรีไทย มีการประสานงานกันเป็นประจำ จนช่วงปลายสงคราม ขบวนการเสรีไทยเตรียมพร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้กับญี่ปุ่นซึ่งหน้า แต่รัฐบาลอเมริกันกับอังกฤษขอร้องให้รอก่อนด้วยเหตุผลทางยุทธการ จนสงครามได้ยุติลง สหรัฐอเมริกาประกาศว่าในเวลา 4 ปีที่ผ่านมา ไม่ได้ถือว่าประเทศไทยนั้นเป็นศัตรู แต่ถือว่าเป็นดินแดนที่จะต้องเข้าไปช่วยให้พ้นอำนาจศัตรู บัดนี้ประเทศไทยก็พ้นจากอำนาจปัจจมิตรแล้ว จึงใคร่และจะเห็นประเทศไทยกลับสู่สังคมนานาชาติเช่นเดิม ในฐานะที่ประเทศไทยเป็นชาติเสรี มีอำนาจอธิปไตยและมีเอกราช ส่วนอังกฤษนั้นแรกๆก็ทำเป็นหวังดีให้รัฐบาลใหม่ของไทยนั้นรีบประกาศว่า การประกาศสงครามของรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงครามเป็นโมฆะเร่งเร้าให้ส่งคณะผู้แทนไปเจรจาที่เมืองแคนดีในลังกา ไทยจึงส่งไปในวันที่ 4 กันยายนของปี 2488 เพื่อเจรจารายละเอียดเกี่ยวกับการจัดให้ญี่ปุ่นทำพิธียอมแพ้และปลดอาวุธ เดี๋ยวเมื่อไปถึงยังไม่ทันเจรจา อังกฤษก็ร่างความตกลง 21 ข้อ เอาไว้แล้ว ซึ่งรอให้ไทยเซ็น ข้อตกลงทั้ง 21 ข้อนั้น ถ้าเซ็นไปก็เท่ากับการยอมรับเป็นเมืองขึ้น มีทั้งให้ยุบองค์การทหาร องค์การการเมือง ยอมชดใช้ค่าเสียหายของสัมพันธมิตรทั้งหมด เข้าควบคุมหนังสือพิมพ์ ข่าววิทยุ ควบคุมการคมนาคม สื่อสารทุกอย่างในประเทศ รวมทั้งการควบคุมการปกครอง โดยต้องปฏิบัติตามความประสงค์ของเจ้าหน้าที่ฝ่ายสัมพันธมิตร ต้องเกณฑ์แรงงานให้เมื่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายสัมพันธมิตร แสดงความประสงค์มา เรือสินค้าไทยไม่ว่าจะอยู่ในน่านน้ำสากลหรือน่านน้ำไทย ต้องอยู่ในความควบคุมของฝ่ายสัมพันธมิตร ห้ามนำข้าว ดีบุก ยาง ไม้สัก ออกนอกประเทศ และสัมพันธมิตรจะเข้าควบคุมกิจการต่างๆ ตามที่สัมพันธมิตรต้องการ ไม่ทิ้งนิสัยนักล่าอาณานิคมฉวยโอกาสเอาไทยเป็นเมืองขึ้นให้ได้ คณะผู้แทนไทยเห็นว่าหนักหนาสาหัสจึงไม่ยอมเซ็น อ้างว่าเกินอำนาจที่ได้รับมอบหมายมา จึงส่งคนกลับมารายงานรัฐบาล ซึ่งรัฐบาลก็ไม่อาจตัดสินใจได้ จึงเสนอต่อสภาผู้แทน และเมื่อรัฐบาลอ้างว่าถูกบีบบังคับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สภาจึงอนุมัติให้เซ็น แต่ให้บันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่า ถูกอังกฤษบังคับให้เซ็นโดยไม่สมัครใจ ขณะเดียวกัน ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็คือปรีดีพนมยงค์ซึ่งซ่อนตำแหน่งหัวหน้าขบวนการเสรีไทยในประเทศอยู่ในตำแหน่งนี้ และผู้แทนไทยที่ลังกาที่ได้ติดต่อกับฝ่ายอเมริกัน ว่าเสียแรงที่ร่วมมือมาด้วยดี แต่กลับถูกอังกฤษบังคับเหมือนไม่มีเอกราช ปรากฏว่ารัฐบาลอเมริกันไม่ทราบเรื่องนี้เลย จึงประท้วงรัฐบาลอังกฤษอย่างรุนแรงว่า ร่างที่ยื่นต่อไทยนี้ ถือว่าทำในนามสัมพันธมิตร ฉะนั้นรัฐบาลอเมริกันต้องได้รับคำปรึกษา พร้อมทั้งแจ้งให้ฝ่ายไทยยับยั้งการลงนามไว้ก่อน ซึ่งอังกฤษก็ตอบรับว่าให้รัฐบาลอเมริกันทราบในเดือนธันวาคม แต่ที่อังกฤษเร่งรัดให้ไทยลงนามนี้ อุปทูตขอให้รัฐบาลไทยนั้นรีบส่งคณะผู้แทนไปว่าอย่าเซ็น รัฐบาลอเมริกันก็ได้ประท้วงไปทางลอนดอนแล้ว และหากว่าอังกฤษจะเพิ่มข้อเรียกร้องหนักขึ้นไปอีก ในฐานที่ไทยถ่วงเวลา รัฐบาลอเมริกันจะรับผิดชอบเอง ต่อมาในวันที่ 24 ธันวาคม ทูตอเมริกันเข้าพบหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชแจ้งว่าอังกฤษนั้นยอมผ่อนปลนลงมากแล้ว ฝ่ายอเมริกันจึงพอใจ จึงขอถอนที่ไม่ให้ไทยลงนามเอาไว้ และในที่สุดเมื่อวันที่ 1 มกราคมของปี 2489 ผู้แทนไทยก็ได้รับอนุมัติจากรัฐบาล ให้ลงนามความตกลงที่เรียกว่า ความตกลงสมบูรณ์แบบเพื่อเลิกสถานะสงครามระหว่างประเทศไทยกับบริเตนใหญ่และอินเดีย และเพื่อตอบแทนการยอมรับสัญญานี้ รัฐบาลอังกฤษกับอินเดียจะสนับสนุนให้ไทยเข้าเป็นสมาชิกองค์การสหประชาชาติ คุณผู้ชมครับมาในตอนนี้โอ้โหเรียกได้ว่าทางอังกฤษนะครับก็ในสมัยนั้นเนี่ยในการล่าอาณานิคมก็ดุเดือดมากเลยทีเดียวนะฮะหลังจากจบสงครามแล้วอังกฤษและอเมริกาประกาศตัวเป็นผู้ชนะนะครับในสงครามครั้งนี้ ประเทศไทยก็เลือกข้างแล้วนะครับก็คือต้องอยู่ข้างอังกฤษกับอเมริกา มีการเรียกนะครับทางด้านของรัฐบาลไทยเนี่ยให้ไปประชุมต่อนะฮะที่เมืองนอกนะครับโดยมีการยื่นข้อเสนอถึง 21 ข้อนั่นก็คือต้องให้ประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็แน่นอนนะครับต้องส่งข้าวไปถึง 1.5 ล้านตัน ซึ่งถ้าในสมัยก่อนเนี่ยนับเป็นเงินก็ 2,000 กว่าล้านบาทด้วยกันนะฮะประเทศไทยเองก็มองว่าข้อนี้เนี่ยเราทำให้ไม่ได้นะครับเพราะว่าต้องมีการ จำกัดในเรื่องของน่านน้ำไทยที่อังกฤษจะต้องเข้ามาดูแลครอบคลุมหมดเลยนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสื่อสารการคมนาคมนะฮะแล้วก็รวมไปถึงสื่อมวลชนในประเทศไทย ทุกอย่างจะต้องถูกครอบงำโดยอังกฤษและอเมริกา แต่ปรากฏว่า อเมริกาบอกว่าเรื่องนี้อเมริกาไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยรับรู้มาก่อน ซึ่งแน่นอนก็มีการเจรจาเกิดขึ้นจนปัจจุบันนี้ประเทศไทยครับขอให้คุณผู้ชมนั้นภูมิใจนะครับเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับและนี่คือเรื่องราวข้อพิพาททั้งหมดกับสงครามโลกครั้งที่ 2 กับรายการไขปมผ่านเลนส์ครับทางช่อง POLICE TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ซึ่งเราจะเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าในเรื่องราวของอะไรนั้น อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันนะครับทางช่อง YouTube Channel POLICE TV by UCI Media และทางแฟนเพจนะครับวันนี้ผมและทีมงานทุกคนก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ